ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตลาดปากน้ำเนาะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นตลาดบางค้องเปิดใหม่นะ แต่ว่าก็เปิดได้นานแล้วล่ะ เป็น จะสิบปีแล้วล่ะ แต่บางคนยังไม่รู้นะ เคยมาแต่ตลาดปากน้ำบางคน เพิ่งรู้ว่าตลาดนี้มันมันชื่อว่าตลาดบางค้องเนาะ เป็นไงบ้างท่านผู้ชม ดูอิ่มจุใจหรือยัง กุ้งฝั่งนี้ก็มีนะ โลละสองร้อยสิบบาท สองร้อยหกสิบ สองร้อยยี่สิบนะกุ้งเนาะ หอย หอยแมงภู่สามโล สามน่าจะสามโลร้อยเนาะโลสามห้านะ ปลาทูสดก็มีนะ โลละร้อยยี่สิบ ปลากระพงร้อยหนึ่ง ปลาอินทรีสดโลละร้อยแปดสิบ ปลากดทะเลโลละสี่สิบบาท นี่มีกุ้งด้วยโลละร้อยห้าสิบ กุ้งสดนะเนี่ย นี่นี่มีหอยนะ หอยแมงภู่สามโลร้อยนะ ปูม้าสดโลละสองร้อยปูม้าสด ตามตัวเนาะ ตัวเล็กหน่อยก็ร้อยแปดสิบ เล็กหน่อยก็ร้อยสี่สิบปูม้า โอ้ นั่นก็เล็กเหมือนกัน โอ้ก็ใหญ่เหมือนกันนั่นน่ะ โลละร้อยโอ้ถูกเหมือนกันนะ ใครที่แบบว่าเอาไปใส่ตำมะม่วงปูม้าก็มาซื้อได้เนาะ นี่ ข้างนอกก็จะเป็นปลานิลแล้ว เต็มเลยปลานิล โลละสามสิบสี่ห้ายี่สิบห้าบาท ตัวใหญ่นะ